อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับ ผมเปิดให้ดู
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
แล้วเรามาดูไฟล์ที่โปรแกรม Fastzy Create ทำให้ครับ
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
เห็นไหมฮะ เราเห็นความแตกต่างไหมฮะ โปรแกรม Fastzy Create เนี่ยจะทำการ add caption ให้เรา
มีทักษะใน
คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม Fastzy Create นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ fastzycreate.com นะครับ แล้วก็ลองกดทดลองใช้ฟรีได้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำวิดีโอแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นวิดีโอแนวตั้งนะ ใครที่จะทำคลิปลง TikTok ลง Short ลง Reel นะครับถ่ายเป็นแนวตั้งเนี่ย แล้วเราต้องการจะทำวิดีโอทีละหลาย ๆ หลาย ๆ ไฟล์พร้อมกันอ่ะเราก็มาใช้โปรแกรมเนี้ยครับ ก็ทุกท่านลองดาวน์โหลดฟรีมาใช้ก่อนได้นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เราจะได้ไฟล์ .zip นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นนะครับเราก็แตก zip ขึ้นมาเราก็จะได้โฟลเดอร์ Fastzy Create นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เราจะเจอตัวนี้นะครับ Fastzy Create นะครับ ตัวที่เป็น application .exe นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตัวนี้หรือว่าเป็นโลโก้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขยายโลโก้ให้ดูหน่อย ก็จะเป็นโลโก้ตัวนี้นะครับ Fastzy Create .exe นะครับ fz ดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าต่างโปรแกรมแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็เลือกวิดีโอได้เลยนะครับ ขั้นที่ 1 เราจะมี step นะครับ มี 5 step step 1คือเลือกวิดีโอ content ที่เป็นแนวตั้งของเรา แล้วก็ step ที่ 2 เลือก output นะครับ ส่วน step 3 4 5เนี่ยเป็น optional ก็คือจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับคราวนี้เราก็มาดูก่อนว่าเราจะต้องเตรียมวิดีโอแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีตัวอย่างวิดีโอ 2 ไฟล์นะครับ เราอาจจะอัดกับกล้องมือถือก็ได้นะครับ ใครใช้มือถืออัดทำคลิป TikTok เนี่ย ก็อัดได้เป็นแนวตั้งเลย โดยสัดส่วนขนาดนะครับที่แนะนำที่โปรแกรมนี้จะทำงานนะครับ ก็คือไฟล์ขนาด 1080 คูณ 1920 นะครับไฟล์ขนาดเนี้ยก็จะเป็นสัดส่วนที่พอดีพอเหมาะนะครับกับการถ่ายแนวตั้ง แล้วก็เวลาโปรแกรมมันจะ add caption ให้อัตโนมัติเนี่ยมันก็จะต้องใช้สัดส่วนตามนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สัดส่วนตามเนี้ยก็คืออาจจะต้องทำการ crop มันนะครับอาจจะไปใช้โปรแกรมอื่นๆ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ crop มันให้อยู่ในรูปของ 1080 คูณ 1920 ก่อนซึ่งถามว่าแล้วแบบเนี้ยเราก็มีบางคนก็จะมีคำถามว่าทำไมเราไม่ใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอไปเลยล่ะนะครับก็ท่านก็จะใช้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมันจะทำได้ทีละไฟล์ถูกไหมฮะเราจะต้องมานั่งตัดต่อวิดีโอทีละอัน แต่ว่าโปรแกรม Fastzy Create เนี่ยจะทำการทำวิดีโอแบบอัตโนมัติทีละหลาย ๆ อันนะนี่คือข้อแตกต่างว่าเราต้องไปใช้โปรแกรมตัดต่อไหมหรือว่าเราจะมาใช้ Fastzy Create นะครับอย่างในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลอง 2 วิดีโอนะครับ จะให้มันทำงานให้มัน add caption โดยอัตโนมัติไปบนวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็ add เพลง background แล้วก็มี add frame overlay นะครับ มี add พวกสติ๊กเกอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยเข้าไปบนวิดีโอเนี่ยแบบอัตโนมัติเลยทำได้ทีเดียว 2 ไฟล์เลย นั่นก็แปลว่าแล้วถ้าเรามีวิดีโอ 10 วิดีโอใช่ไหมฮะเราก็เลือก Import เข้ามา 10 วิดีโอเลย แล้วโปรแกรมมันจะทำให้ทีเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ออกไปเดินเล่นก่อนไปจิบกาแฟก่อน อย่างเงี้ยก็ใช้ Fastzy Create ทำตรงนี้ได้นะครับ โอเค เราก็จะได้ 2 ไฟล์เนี่ย ผมจะตั้งชื่อไฟล์นะครับ ทักษะอนาคตแล้วก็ underscore python อีกไฟล์หนึ่งก็คือวิธีชนะ AI แล้วก็มีคำว่ามีสัญลักษณ์ underscore ถ้าไม่อยากถูกมันแย่งงานครับ สัญลักษณ์ underscore เนี่ยจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันขึ้นบรรทัดใหม่ยังไงแคปชั่นในคลิปเนี่ยมันจะมี 2 บรรทัดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ underscore เป็นเครื่องหมายในการแบ่งแยกบรรทัดนั่นเองนะครับผมก็จะเลือกนะครับไปที่วิดีโอ 2 อันนี้ ทักษะอนาคตกับวิธีชนะ AI นะครับ ตัวนี้ผมเลือก 2 อันนี้ แล้วก็เลือกไฟล์ output ได้เลยนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ไหน ผมก็เซฟไว้ที่ document ก็แล้วกันนะครับ กดเซฟแล้วก็ผมก็จะเลือก text background นะครับ text background ของโปรแกรมเนี่ยก็จะมีให้โดย default ก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะมีเพิ่มมาให้เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเอาแคปชั่นตัวนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าเป็นพื้นหลังของตัวอักษรนะครับแบบ text background คือตัวนี้ แล้วก็ frame overlay frame overlay ก็คือพูดง่ายๆคล้ายๆสติกเกอร์นะครับที่จะไปแปะทับบนวิดีโอเนี่ย ผมจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ รูปกดเซฟแล้วก็แชร์เนี่ยเป็นสติกเกอร์น่ารักคอมเมนต์ดีกว่า ผมเอาคอมเมนต์ดีกว่านะครับสติกเกอร์คอมเมนต์กดคือสติกเกอร์เนี่ยมันจะไปแปะบนวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งมันจะต้องมีสัดส่วน 1080คูณ1920 มันถึงจะพอดีกับเฟรมตัวนี้นะครับกด Open ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเลือกไฟล์ audio ไฟล์เพลงนะครับ ผมก็จะเอาไฟล์เพลงตัวนี้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็โหมดของ audio เนี่ยเขาจะมี 2 โหมดนะครับ คือโหมด replace background กับโหมด insert background นะครับ โหมด replace background ก็หมายความว่าไฟล์เสียงเดิมอ่ะจะถูกลบทิ้ง แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยไฟล์ audio ใหม่ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนโหมด insert ก็คือเสียง background ยังอยู่นะครับ เสียง original ยังอยู่ เพียงแต่เรา insert audio background เข้าไปเป็นพื้นหลัง background อ่ะ มันก็จะมีเสียงคลอคลอเสียง background คลอคลอนะครับ เบาๆ เป็นพื้นหลังอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่กับคลิปที่เราใช้งาน ถ้าเป็นคลิปของคนพูดอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเลือกโหมด insert background ถูกไหมเพราะว่าเสียงพูดจะยังคงอยู่ แล้วก็มีการเพิ่มเสียง background เสียงเพลงพื้นหลังอ่ะเข้ามาแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นโหมด replace เนี่ย เสียงพูดมันจะหายไปนะครับ เสียงคนพูดจะหายไปจะถูกแทนทับด้วยเสียงเพลงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอพวกรีวิวสินค้าคือแค่ถ่ายสินค้า ถ่ายโชว์สินค้าอย่างเงี้ย ให้ดูเพลินๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราเลือกเป็นโหมด replace ได้ เพราะพวกวิดีโอที่ถ่ายโชว์สินค้า พวกพาไปเดินชมในห้องเดินชมโรงงาน เดินชมโกดังสินค้าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ถ้าไม่มีเสียงพากย์นะครับเราก็ใช้เป็นโหมด replace อย่างนี้ได้ เพราะมันก็จะตัดเสียงรบกวนที่เราอัดมาออกทั้งหมด แล้วก็ถูกทับด้วยเพลงใหม่เข้าไปนะครับอย่างในคลิปเนี้ยมันก็เป็นคลิปคนพูดใช่ไหมฮะ ผมก็จะเลือกเป็นโหมด insert แค่นี้เองกด start ได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าเราเลือกเป็น 10 วิดีโอเนี่ยมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างสักพักหนึ่ง มันใช้เวลานานไหมขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของเราด้วย แล้วก็ความยาวของแต่ละวิดีโอนะครับ ว่าแต่ละวิดีโอเนี่ยมันยาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับปัจจัย 2 สิ่ง ถ้าสเปคเครื่องแรงมันก็ประมวลผลเร็ว ถ้าวิดีโอ สั้นก็ประมวลผลเร็วนะครับแล้วก็จำนวนในการประมวลผลเนี่ยถ้าเราเลือกเป็น10วิดีโอเนี่ยมันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ในระหว่างเนี้ยเราก็ออกไปจิบกาแฟก่อนออกไปเดินออกไปทำธุระอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดคอมทิ้งไว้นะคือเป้าหมายของโปรแกรม Fastzy Create เนี่ยก็คือเราแค่สั่งงานมัน แล้วก็ออกไปเดินชิลออกไปธุระออกไปนู่นไปนี่ แล้วกลับมาเราก็ได้งาน นะคือเราไม่ต้องมานั่งตัดต่อทีละคลิปไงไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตัดต่อเองทีละคลิปเราแค่เลือกวิดีโอเลือกเฟรมเลือกสติกเกอร์เลือกเพลง background แค่นี้มันจะ insert ทั้งหมดใน10คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นเพลงเดียวกันเป็น background พื้นหลังเหมือนกันเป็น มีใส่สติกเกอร์เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คืออะไรครับก็คือข้อความก็คือ headline นั่นเอง headline เนี่ยเราตั้งจากชื่อไฟล์นะครับเดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยมันจะเอาคำว่าทักษะอนาคตภาษา Python เนี่ยมาเป็นแคปชั่นบนชื่อไฟล์แล้วก็ส่วนอันที่2ไฟล์ที่2เนี่ยมันก็จะเป็นแคปชั่นที่ชื่อว่าวิธีชนะ AI ถ้าไม่อยากถูกมันแย่งงานเพราะ10วิดีโอเนี่ยเราก็มี10แคปชั่นถูกไหมมี10พาดหัวมี10 headline คราวนี้เราก็คิดแคปชั่นที่มันเจ๋งๆที่เราอยากจะให้เอามาแปะบนวิดีโอของเราแค่นั้นเองโดยการตั้งที่ชื่อไฟล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวโปรแกรมมันจะจัดการให้เองเลยในระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะขอ stop แล้วก็เร่งเวลานะครับเราจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับตอนนี้ก็โปรแกรมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ไฟล์ output กันนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ output ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูเราจะดูไฟล์ต้นฉบับกันก่อนนะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับผมเปิดให้ดู
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
และเรามาดูไฟล์ที่โปรแกรม Fastzy Create ทำให้ครับ
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
เห็นไหมฮะเราเห็นความแตกต่างไหมฮะโปรแกรม Fastzy Create เนี่ยจะทำการ add caption ให้เรา
มีทักษะใน
นะ caption ก็คือตัว ข้อความนะครับคำว่าทักษะอนาคตภาษา Python ซึ่งแคปชั่นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเอามาตั้งเป็นชื่อไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็ background พื้นหลังเนี่ยที่เราเลือกในโปรแกรม Fastzy Create นะครับก็จะมาแปะอยู่หลังข้อความตรงนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์คอมเมนต์นะครับที่เราเลือกก็จะเห็นเป็นสีขาวๆจุดๆนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ add caption แบบนี้ให้ พร้อมกับเพลงพื้นหลังนะครับ
การเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
เรามาดูอีกไฟล์หนึ่งนะครับ
ใครมีทักษะนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดครับ
เห็นไหมฮะ
ทักษะนั้นก็คือทักษะการควบคุม
เราก็จะเห็นแคปชั่นนะครับเป็นธีมเดียวกันเลยเป็นไฟล์เดียวกันไฟล์พื้นหลังนะครับแล้วก็มีข้อความ headline จะตั้งบนชื่อไฟล์แล้วก็มีสติกเกอร์แปะเข้ามาบนคลิปวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของโปรแกรม Fastzy Create นะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งทำเองทีละคลิป ไม่ต้องมานั่ง add เองทีละคลิป เราแค่เลือกไฟล์นะเราแค่เลือกไฟล์ต้นฉบับ 2 ไฟล์นี้แค่นี้เอง แล้วจากนั้นก็คือสั่งโปรแกรม เราก็ได้output ออกมา 2 ไฟล์แบบเนี้ยเอาไปใช้ลงโซเชียลมีเดียลง TikTok นะครับลง YouTube Short ลง Reel ได้เรียบร้อยแล้วง่ายๆเลย และก็แน่นอนว่าถ้าเรามีคลิปวิดีโอเนี่ยสองฉบับเป็นต้นฉบับนะครับ เราสามารถจะปั๊มใหม่มาได้เรื่อยๆ ปั๊มเป็นคลิปใหม่ได้เรื่อยๆ คือเราก็สามารถจะเปลี่ยนเฟรมถูกไหมเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่
มีทักษะในการ
เราเปลี่ยนสติกเกอร์ตรงนี้ใหม่ เราเปลี่ยนพื้นหลังของ headline ใหม่ แล้วเราก็สามารถจะเปลี่ยนข้อความพาดหัวใหม่ได้ด้วย โปรแกรม Fastzy Create ก็จะ generate เป็นคลิปใหม่ออกมานะในทาง System แล้วในทางระบบก็ถือว่าเราได้คลิปใหม่ออกมาแล้ว โดยใช้คอนเทนต์เดิมเห็นไหมคอนเทนต์เดิมก็คือเป็นคอนเทนต์แบบนี้เอง ที่เราอัด
มีทักษะในการเขียนโปร
คอนเทนต์เดิมก็คือคอนเทนต์ plain ๆนะเป็นวิดีโอ plain ๆไม่มีอะไรแปะอยู่มีแค่เราพูดหน้ากล้องแค่นั้นเองหรือว่าจะใครจะไปถ่ายสินค้าก็ถ่ายมาแบบ plain ๆไม่ต้อง add เพลงไม่ต้อง add สติกเกอร์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคือเราถ่ายเป็นแบบ plain ๆเก็บไว้เป็นต้นฉบับก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอา Fastzy Create มาปั๊มปั๊มจากต้นฉบับไปเป็นรูปแบบอื่น หลากหลายได้ที่เราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่ามีสติกเกอร์ให้เลือกมากมายนะครับ เดี๋ยวในเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยในเวอร์ชันเต็มเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์เพิ่มขึ้นนะมีการอัปเดตสติกเกอร์เพิ่มขึ้น มีการอัปเดตแคปชั่น
ใครมีทักษะนี้
พื้นหลัง แคปชั่น background พื้นหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นลวดลายต่างๆนะให้เราได้เลือกใช้กัน นะครับ ทุกท่านก็ลองเอาไปใช้ดูนะโปรแกรม Fastzy Create ถ้ามีประโยชน์ใครใช้แล้วรู้สึกประทับใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ